สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน มาเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้รวยอู้ฟู่
ตอบว่าราศี
กรกฎครับ
กรกฎ ทำไมต้องกรกฎ
เฟิร์นพัสกรครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าลุงลงรู้มาว่าเขาเอ่อจะเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ในการทำภาพยนตร์
เฮ้ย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 เรื่องอะไรฮะเนี่ย
เรื่องเต็งฟัดอุด
เต็งฟัดอุด
แนวตัดสู้ฟุต แล้วก็เอ่อเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะลุงลงเคยทำอ่าลุงลงเคยทำแล้วมันก็เข้าตาประชาชนและประชาชนก็ขอร้องมาก็เลยเรื่องเต็งฟัดอุดเนี่ยสนุกกว่าตัดสู้ฟุต มากเลย
แต่อย่าเพิ่งพูดอะไรบอกอะไรมากไม่ได้อย่าเพิ่งเฉลยเรื่องเพราะเขาชอบเอาไปอวดคนอื่นไงว่าอะไรยังไง
แม่พูดเฉยๆว่าแต่เขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่เลย
แล้วใครกำกับใครกำกับ
ติดต่อ อ่าก็ลุงลงกำกับ
โอ้
เด็กมันมีฝีมือก็ต้องให้เด็กมันทำสิ
ใครใครลูกใครพ่อนะ
เขาจ้างผมเองเขาจ้างผม
เขาจ้างเหรอ
ใช่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ไง
ใช่
เขาเป็นผู้แบบ
เขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาอะคุยกับทางค่ายหนังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วเขาจะเปิดบริษัท
เขาเขาก็ไม่ได้ให้ค่าตัวผู้กำกับด้วยใช่ไหม
ให้ทำไมจะไม่ให้ล่ะ
เขาให้แหละแต่เราบอกว่าลูกจะให้หรือไม่ให้ก็ไม่ตกใจอะไร
ไม่เอานะพ่อไม่เอา
ค่าตัวไม่เอา
พ่อไม่เอา
ไม่จะเอาค่าตัวไม่เอาค่าตัวไม่รู้แต่ขอได้ไหมปายเป็นพระเอกได้ไหม
เออแล้วลองลองพูดสำเนียงเจ๊แต๋วด้วยอ่าลอง casting casting ก่อน
ให้เจ๊แต๋วพูด
สบายดีไหมสบายดีไหมคิดถึงจังเลย
ให้ใครก่อนนุกหรือปาย
ไปก่อน
สบายดีไหมคิดถึงจังเลย
น่ารัก
น่ารัก
เราก็อวยมั่วซั่วเราก็อวยมั่วซั่ว
แต่ว่าปายยังไม่เท่านุก
นุกดูนุก
สบายดีไหม
เออ
คิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลยอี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 
ไม่เอาเอาดาบันดอน
ไม่ขอแห้งป่ะเอาจิบ
ขอดาบันดอนพอกินเสร็จแล้วขอดาบันดอน
กินเสร็จแล้วดาบันดอน
สบายดีไหม คิดถึงจังเลย
นี่
เหมือนเหมือนเหมือน
เจ้าเจ๊ตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ลุงลงแน่นอนครับชั่วโมงนี้นะครับครัวลุงลงเนี่ยคนเยอะมากนะครับก็สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นไงคน
มันจะไปเยอะอะไรวะก็แค่สงกรานต์ที่ผ่านมาก็คนก็ล้นร้านคนก็ไปกางเต็นท์กันไปเที่ยวจนไม่มีที่จะจอดรถแล้ว
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง
คือเอางี้เขาคือคนเยอะมากเขาหลังก็ถ้าใครอยากจะไปก็ไม่ต้องไป
ไปครัวลุงต้อ
ร้านครัวลุงลง
ไปฟาร์มเจนเน็ตก็ได้
เออไปเจนเน็ตก็ได้หรือไปที่ร้านอื่นก็ได้คือลุงลงเต็มไม่รับคนอีกต่อไป
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมได้ใจมากกันนะ
โอ้แล้วแล้วที่ทางเขาก็เยอะนะครับโหยี่สิบกว่าไร่นะครับแล้วก็ยังมีพวกพวกไปกางเต็นท์คือจองกันเป็นเดือนๆเลย
ไปเจอากรีน
แล้วเป็นไงคนกลางเต็นท์ช่วงร้อนๆเป็นไงคนกลางเต็นท์ช่วงร้อนๆเป็นไง
คนตายไปสองคนแล้วพี่ตอนเนี้ย
เขาปิดข่าวเว้ย
แล้วก็ตอนกลางคืนน่ะงูขาลูกค้าในเต็นท์
การเต็นท์น่ะไม่ได้กันแดดนะกันแมงวัน
เจอากรีนไม่มีแมงวันสักตัวเลย
เออแล้วทำไมอ่ะ
เพราะอะไรคะ
มันไปลุมอยู่ที่ครัวลุงลงหมดแล้ว
พี่เขียวจ้ะพี่เขียวตอบว่าราศี
นี่เลยสดๆร้อนๆพระเอกใช่ไหมคะพระเอก
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
ไป
ก็ดูท่าว่าดวงเขาจะกระหึ่มนะงานหลั่งไหลเข้ามาเขาถูกจองตัวโดยสุภาพสตรีที่
รักเขา
อ่ารัก
โปรดิวเซอร์
พร้อมที่จะขายกิจการครัวลุงลงแล้วเอาเงินให้เขาให้หมด
ใครๆก็รักเขาเอ็นดูเขาแต่น่าจะดวงเขาจะน่าจะงานหลั่งไหลเข้ามา
คุณปอมแปมค่ะคุณปอมแปมตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
แม่เขียว
คือแม่เขียวว่าไปยกหน้าผากมาเมื่อกี้ยังพูดคุยกันอยู่เลยบอกเมื่อก่อนแกบอกว่าแกหน้าผากแคบ
แคบ
ก็คือคิ้วเสร็จไล่ผมเลยตอนนี้ก็คือแกไปดึงมาเพื่อเสริมโง่เฮงเรื่องรับทรัพย์เลย
ก็คือเรื่องหน้าผากเนี่ยสมมติเขาจะบอกว่าเป็นเรื่องแบบโง่เฮงเท่านั้นนะคนรวยไม่รวยอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงอะ
ที่คุยคือการยกเครื่องเนี่ยแบบเพื่อเรื่องของรับทรัพย์โดยเฉพาะ
โอเค
พี่ปอยฝ้ายตอบว่า
ราศี
กุมค่ะ
ราศีกุมเขียนสวยๆนะราศีกุมทำไมต้องกุม
ก็
บรรยายเป็นหมอลำ
โอ้ยเนาะโยนอะไรมาเนาะโอ้ยกลัวยายสิว่ากลุ่มนั่นเบิ่งบุคลิกของอวนตัวเนาะลูกเอ้ยเบิ่งจังใดกับผู้ดีผู้งามเบิ่งสง่าพาเผยไปใส่มาใส่เขาเรียกว่า inter international
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่สัมผัสเลยสัก
แต่อีกรอบนี้สัมผัสเลยสัมผัสนอกสัมผัสในต่อกันเลย
อองตวน
นึกนานไป
ไม่หมอลำมันก็
อ๋อหมอลำเล่นลูกคอ
โอ้ทั้งเสียงทั้งแคนให้แคนสลับ
เริ่มต้น
อองตวนเอ้ยลูกหลานเบิ่งลักษณะหน้าตาออลาเจ้าสง่า
เออ
โอ้ยไปใส่มีแต่คนซามีแต่คนหยุกยองพ่อโตเจ้าดอกลอลาย
มาดีมาดี
เอาละเนาะคิดไม่ออกแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวยอยู่
ดีกว่าดีกว่า international
นกเปิดฟาร์มอยู่บ้าน
กี่ไร่ของเรา
สามสี่ร้อยกว่าไร่
นี่ไอ้เฟิร์นเอานุกดีกว่า
เขามีแฟนคลับเยอะมากเขายิ้มแล้วโอ้แม่ยกก็คือพร้อม
แล้วหนูเอ็นดูพี่หรือเปล่า
หนูมีหมดบัญชีหนูเอาให้พี่หมดเลยหนู
นี่
โอเคเกือบก็ได้แจ็ค
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ ถ้ามีงานเยอะๆก็เรียกแม่ด้วยนะ
ได้เลย แม่เราเวลาทำกับข้าวอ่ะ พูดแล้วจะร้องไห้เลย
เป้าหมายของเราในชีวิตคืออะไร
ชอบเลี้ยงผู้ชาย
ต้องระมัดระวังอย่าประมาทความล่อลวงช่วงนี้ต้องหยุด
ร่วมเปิดศึกโดย และลิน Property ดีนี่สบู่เหลวอาบและสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์ บริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้รวยอู้ฟู่
พี่โพพี่พลตอบว่าราศี
มิถุนก็ยังโปรโมท
มิถุนทำไมต้องมิถุน
วันนั้นดูรายการสามแซ่บเนาะอาจารย์ลักษณ์มาออกแล้วบอกว่าราศีมิถุนเนี่ย จะรวย มาก
นี่
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมิถุนแล้วเป็นการอวยพรตัวเองด้วยเมื่อเราคิดแต่สิ่งดีๆก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมา
มามาถึงแจ็คค่ะแล้วแจ็คตอบว่าราศี
ราศีมีนทำไมต้องมีน
มายากครับผม
เออทำไมตามเขาตลอดเลย
คือที่ตามเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วผู้จัดการเขาบอกมาว่าแบบให้ดูแลน้องหน่อย
อย่าอย่า
เขาเพิ่งเข้าวงการ
เวลาเห็นขาวๆอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกยังไง
ตัวเล็กน่ารัก
จะเตือนเขาไงว่าเขาจะรวยอ่ะรวยจริง รวยปุ๊บเนี่ยต้องดูคนให้ดีเวลาคนมาจีบเนี่ยรวยบางทีอาจจะแบบทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็เลยเตือนน้องว่าแบบราศีอาจจะรวยอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะแฟนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกัน
ครับผม
เฟิร์นค่ะแล้วเฟิร์นตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
เขาอวยเรามา
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องอวยเลย
ผมเขียนชื่อคุณก่อนแล้วคุณเขียนชื่อผมตามมาหรือเปล่าบอกเข้าไปก่อน
ไม่ใช่ดิฉันเขียนชื่อลงเฉยๆลงมีอะไรอะลง นี่ลง
เอาเฟิร์น
ไม่คือไม่ได้ว่าเกี่ยวกับมาอวยอะไรกันเองเลยเพราะพูดตรงว่าทุกวันนี้ที่โสดเนี่ยทุกคนก็พยายามที่จะแบบผู้ชายหลายๆคนก็พยายามจะเข้ามาหาเราเพราะคิดว่าบ้านเรามีฐานะ แต่ถ้าพูดตรงๆเลยคือคุณรู้จักคุณสงกรานต์ไหมรู้จักสงกรานต์ไหม
รู้จักเขามาจีบเหรอ
ไม่เขาเป็นใครคุณสงกรานต์เนี่ย
คุณสงกรานต์เขาก็เป็นทำอยู่เขาใหญ่
เขาเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะสิ่งที่เขามีอาณาจักรที่เขามีเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ชื่อลงเนี่ยนะไม่แพ้สงกรานต์เลย
จริงครับเนี่ย
เขาเนี่ยมีมีเยอะมากแต่ว่าแต่ว่าเขาชอบเอาไปแบบไปซื้ออะไรที่มันแบบไม่เข้าท่าเดี๋ยวก็ซื้อช้างเดี๋ยวก็ซื้อม้าอะไรไม่รู้เดินว่อนกันอยู่คนลงอ่ะ
มีช้างด้วยเหรอ
มีเหรอ
ช้างไม่มี
มีแต่ม้าชื่อน้องภูฟ้าอยู่เดินอยู่ที่อาเจอากรีน
แล้วเรากะว่าให้ลูกค้ามานั่งขี่เล่น
ก็ยังไม่มีลูกค้าคนไหนกล้าขึ้นไปขี่เลย
กลัวดีดกลัวดีด
อ่ะก็คิดว่าเป็นลุงแหละ
คิดว่าเป็นเขา
โอเค
ลุงลุง
แล้วนกตอบว่าราศี
ตุลครับผมราศีตุลทำไมต้องตุล
ตัวเอง
ตัวเองครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังจะเริ่มเริ่มเริ่มจริงๆอ่ะนุกเปิดฟาร์มอยู่บ้านอยู่แล้ว
อ๋อเปิดฟาร์มที่ไหนจังหวัด
อ๋ออย่างนี้แบบเป็นคู่แข่งของ เจ อาร์ Green อย่างเงี้ย
เหนือก่อนหรือเปล่าไหนลองเล่าที่กี่ไร่ของเรา
ก็ก็ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ประมาณ
สามสี่ร้อยกว่าไร่
โอ้
นี่
เนี่ยเขาอยู่มาตั้งนานนะ
เขายังไม่พูดเลย
สามสี่ร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่อะสมมติอาตีให้สี่ร้อยไร่อะแล้วถ้าบวกกับอีกยี่สิบไร่มันจะเป็นเท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
ไอ้เฟิร์นเอานุกดีกว่าไอ้ปลายเงียบ
ๆเลยก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยก็ได้
โอ้โหเอาแน่ๆไว้ก่อนลูก
นุกจะทำอะไร
จริงที่บ้านอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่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 ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ใช่ครับตอนนี้ก็กำลังจะทำไร่ไร่ไร่มะพร้าวแล้วก็มีแปลนว่าจะจะทำไร่ทุเรียนด้วยก็จะจะซื้อเป็นเป็นไร่ทุเรียนแล้วก็เป็นเป็นเป็นต้นที่
โตแล้ว
เก็บผลได้แล้วเลย
อ๋อคือคือเหมือนว่าเขามีปลูกอยู่แล้วเราก็ไปซื้อ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
สวนทุเรียนจะไปซื้อที่ไหน
จะจะจะมาดูอยู่เมืองจันทร์ครับ
เมืองจันทร์
ก็มีดูไว้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เอามาถึงปลายจ้ะแล้วปลายตอบว่าราศี
ราศีเมษนี่ทำไมต้องเมษ
อยากรวยครับ
มีกี่ไร่
มีกี่ไร่เมื่อกี้เขาสามสี่ร้อย
ประมาณสองสามไร่นะครับ
อยู่สีลม
อุ้ยอยู่สีลม
ครับ
สองสามไร่อยู่สีลมเพิ่นไปโอเค
ยังยังไม่ได้ซื้อนี่
ยังไม่ซื้อครับตอนนี้ยังไม่ซื้อ
แล้วแล้วแล้วจะซื้อไหมเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ซื้อแล้วครับ
เงินไม่พอ
ไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อแล้วครับ
ทำไมตอบตัวเอง
จะมีแผนทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับผม
ทำอะไรลูก
จะเป็นธุรกิจของครอบครัวเกี่ยวกับการขายขนม
ขายขนม
ใช่แล้วก็มีอยู่บ้านมี ซี เอ็น พี House ด้วยรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทอยู่ที่
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
แล้วก็มี
ศรีสะเกษเนี่ยทุเรียนดังศรีสะเกษเหรอทุเรียนดัง
แล้วก็มีที่ดินอยู่ตรงนั้นก็จะปลูกทุเรียนภูเขาไฟตรงนั้น
เออนี่นี่นี่
แต่ ซี เอ็น พี House เนี่ยเขาเขาเปิดมาได้มาได้เป็นปีแล้วนะครับแล้วโอ้โหลูกค้านี่
เยอะเลย
ไม่ได้เข้าสักคน
ไม่ได้เข้าไม่เปิดให้คนเข้าครับ
ไม่ได้เปิดให้คนเข้า
แม่เขาสร้างเสร็จแล้วผมก็เลยถามว่าแม่เปิดตอนไหนแม่ไม่เปิดแล้วแม่จะไปปลูกผักแทน
อ้าวแต่สร้างเสร็จแล้ว
กี่ห้องลูกกี่ห้อง
มันเป็นมันเป็นเฮาส์ครับก็เหมือนอยู่เป็นบ้านธรรมดาก็ประมาณเก้าห้องครับ
เก้าห้องอ๋ออ่าโอเคติดตามนะว่าเขาจะเปิดให้มนุษย์โลกเข้าไปพักได้เมื่อไหร่
มาย่าจ้ะแล้วมาย่าตอบว่าราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
เขามีแฟนคลับเยอะมากแล้วก็ใครมองเขามาก็คือแบบว่าเอ็นดูเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะเขาบอกเขาจะทำธุรกิจใช่ไหมหนูเชื่อว่าแบบจะมีแฟนคลับแล้วก็คนที่แบบชื่นชอบในตัวเขาผลงานเขาจะแบบ support เขาอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นคือเขาดูเป็นคนที่แบบอ่ะยิ้มดูเขายิ้มแล้วโอ้แม่ยกก็คือพร้อม
แล้วหนูเอ็นดูพี่หรือเปล่า
หนูมีหมดมาจริงเหรอมีหมดเลย
นี่
โอเคก็ได้แจ็ค ไปหาแจ็คมันฟาว
ว่าปูมาตั้งแต่เทปแรก
มันฟาวแล้ว
เออไม่ได้แล้วแล้วเราเราแล้วเราชอบได้ไหมสมมติว่าเป็นไม่ใช่แบบชายหนุ่มมาเป็นแบบว่าสาวห้าวอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะหนูแบบ
ไม่ได้มีปัญหาเลย
ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเรา
เข้าล็อก
จะขยับมาแล้วนะ
เข้าล็อก
แล้วทางแล้วทางไปไปถ้าน้องเขาชอบมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีครับเออผู้จัดการหนูก็ชอบแต่ว่าพี่นุ๊กปายเหมือนกันอะไรอย่างงี้
เราก็ชอบด้วยแหละนี่
และอองตัวตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
คือคือผมอะ
แม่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 ทำไมมันยืดมันเชิดอะไรขนาดนั้นนะ
ก็รวยรวยแน่ๆอันนี้ดีกว่า
เปลี่ยนไหม
เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวดู
อ่ะบอกให้เลยว่าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไม่ได้ครับผมจะบอกว่า ลุงลงนี่เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ผม
ลองบรรยายเป็นหมอลำ
โอ้ เหมือนนี่ที่ปล่อยฝ้ายอ่ะ
แป๊บแป๊บนึงพี่ลิงโยนไม่ดูคน คืออย่างนี้ครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนที่ผมเริ่มเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วพอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยมีบทสัมภาษณ์อันหนึ่งขึ้นมาของลุงลงนั่นเองเขาบอกว่า คุณอย่าเรียกตัวเองว่าคุณเป็นคนทำงานอยู่ในวงการบันเทิงถ้าคุณไม่ได้ทำงานเจ็ดวันไอเราทำงานใหม่ๆอาจจะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะวันสองวันก็เรียกเต็มตัวแล้วว่าฉันเป็นดาราแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ใช่คุณไม่ใช่อย่าเรียกตัวเองว่าทำงานก็เลยดูแล้วอ้าวไอ้นี่ด่ากูวะ เออแต่คิดได้ไงอุ๊ยเราอย่าเหลิงอย่าคิดว่าตัวเองเป็นดาราก็เลยต้องทำงานเพิ่มขยันเพิ่มเพราะว่าคำพูดของเขานี่แปลว่าเขาเป็นคนที่ขยันมากและนี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้เขารวยและเขาจะรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
โอ้โหสุดยอด แม่
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีใดในช่วงนี้รวยอู้ฟู่คือราศี ราศี เมษครับ และ และ ราศี กรกฎครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ รวยอู้ฟู่ได้แก่ชาวราศีเมษและกรกฎว่าด้วยลัคนาราศีเมษ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์ ช่วงนี้ โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินชาวราศีกรกฎโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแปลว่าดีทั้งเมษทั้งกรกฎ ถ้าทักว่ารวยอู้ฟู่เนี่ย นอนรอได้ไหมไม่ได้ ชาวลัคนาราศีเมษกับราศีกรกฎต้องวางแผน จากความจริงของชีวิตว่าอะไรที่พอจะทำได้ มีความรู้อะไรมีความสามารถอะไร ต้องสุดตัวสุดชีวิตสุดกำลัง ไม่เลือกมากไม่เรื่องมากเลือกและเรื่องมากอย่าให้มันมีตรงนี้ ง่ายเข้าไว้แล้วดีนะครับก็ไปหาโอกาสเปิดดวงชะตาไปมูซะบ้างไปไหว้พระไปทำบุญนะครับทำอะไรก็ได้ที่มันเฮงๆและสบายใจเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าไอ้รวยอู้ฟู่เนี่ยมันชัดเจนคือช่วงนี้ประมาณหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันออกอากาศก็ขอให้ไปวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ของชีวิตในเรื่องของการงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณจงใช้โอกาสในการเกิดอย่างมีประสิทธิภาพ บนโอกาสที่ให้และเราสู้เราลุยเราก็เห็นหลายคนที่รวยอย่างฉับพลันด้วยสัมมาอาชีวะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสในความหวังให้ตื่นตัว ตื่นรู้มีกำลังใจมีกำลังที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้รวยอู้ฟู่ได้แก่ชาวราศีเมษและกรกฎฟันธงครับ
มันไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็คนนั้นเขาจองไปซะแล้ว
อ้าวของแบบนี้ต้องให้เขาเลือกดิเขายังไม่ได้พูดเลยว่าเขาจะเลือกใคร
ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกใคร
เลือกใคร ให้ดีให้ให้ดีเลือกใคร
เออ
นี่ปีนี้อู้ฟู่แน่ปีนี้
แต่เขาก็อู้เหมือนกัน
ก็ตอบตัวเองด้วย นี่จะไม่ให้อู้ฟู่ได้ยังไงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับผม
คือได้รับรางวัล รับรางวัลเท่านั้นไม่พอทำไมต้องมีการโหมอบของยิ่งใหญ่ขนาดนี้ดิฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
ดอกไม้
เป็นช่อดอกไม้ที่เป็นล้าน
เป็นหงส์เป็นเต็มเลยอะเป็นเงิน
เป็นล้าน
เขา
เนี่ยเขาตัวเขาอยู่เท่านี้
ตัวเขาอยู่ข้างใน
ตัวเขาอยู่เท่านี้
ใช่
แต่ปีกใหญ่เท่านี้
มันจะร่วงไหมมันมีร่วงสักใบไหมแบบกำลังเดินเดินอยู่แล้วมันร่วงพื้นอ่ะ
มีมีร่วงครับแต่เก็บทัน
นี่ดูดิดูดิ มันยิ่งใหญ่มากเลย
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่แบบ
ไม่อยากนึกถึงตอนแกะอ่ะ
นี่ มีปีกอีกมีช่อดอกไม้อ่ะ
ช่อดอกไม้ใหญ่มาก
อันนี้ได้คนเดียวหรือว่าได้ได้ทั้งคู่
อันนี้ได้คนเดียววันที่ไปรับรางวัลครับพี่
ประกาศรางวัลให้เขาได้เองเลยนะล่าสุดเนี่ยรายการคมชัดลึกประกาศรางวัลเขาได้รางวัล Popular Vote ของแบบว่าอะไรนะจำไม่ได้สาขาเออแต่เขาไปคนเดียว
นี่ดูดิเขาเรียกว่าแบบแฟนๆอ่ะรักเขามากไง
นะ
รักเขามาก
แฟนหลายคนไหมหรือว่าจากคนเดียวเลย
ก็เหมือนว่าเขารวมกัน
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะพูดว่าเขากำลังไลฟ์อยู่เงี้ยเขาบอกโหช่วงนี้นะเนี่ยนี่ยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะบริยาสีฟันที่บ้านหมด
ของเลย
พูด คือไม่ได้หวาดต้องการของนะ
มาเป็นลัง
มาเป็นรถบรรทุกเลย
เหมือนวันก่อนล้างรถเฉยๆครับบ้านไม่มีกระมังแล้วคราวนี้พอพอตกเย็นมากระมังเต็มหน้าบ้านเลย
แล้วล่าสุดเขาพูดแฟนไม่มีก็เดี๋ยวแฟนคลับก็มาส่งให้เขาไปเป็นแฟนอีกก็ไม่เอา
ไม่ใช่เราหรอก
อะไรนะ
ไม่ใช่เราหรอก
เออแล้วพี่ไอ้
อย่าพูดแต่อย่าพูดให้เจ็บช้ำ
เอออย่าพูดให้เจ็บช้ำ
เอาแล้วถึงเฟิร์นบ้าง
ไม่ไม่คือโปรเจกต์ที่บอกพูดเรื่องหนังใช่ไหมโปรเจกต์มันก็ยังเป็นแบบมันอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเฟิร์นอ่ะไม่อยากพูดอะไรมากแต่ว่าเรา
มีคนชอบพูดเหลือเกิน
เออมันมีคนชอบพูดแทนเราอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ น่าจะภายในปีนี้ที่จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขอให้มันแบบว่าเออมันออกมาเป็นผลงานจริงๆจังเพราะมันก็เป็นผลงานแรกของเราเราก็อยากทำให้มันเต็มที่เท่านั้นแหละ
เป้าหมายของเราในชีวิตคืออะไรอยากรวย
อยากมีผัวอยากมีผัว
ก็อยากรวยนี่แหละพอรวยเสร็จเราก็เอาเงินไปให้
ใช่หนูตั้งใจเลยนะว่าชีวิตนี้หนูพูดไว้เลยนะหนูจะพูดต่อหน้าคนบางคนที่อยู่แถวๆนี้ด้วยว่าหนูไม่ต้องการผู้ชายรวยคนรวยไม่ต้องมาจีบหนูคนที่เป็นแบบไฮโซไฮโซอะไรไม่ต้องมาจีบหนูจนจนเดี๋ยวหนูจะเลี้ยงเองชอบเลี้ยง
และขอประกาศตรงนี้เลยนะ
ว่าต่อหน้า
เอาตามมันอะ เดือนธันวาคอนเสิร์ตที่จะอากินที่เธอจะจัดไง
เดี๋ยวเขาพูดชอบพูดอีกแล้ว
เนี่ย
คืออ่ะช่วงเดือนธันวาโอ้ถ้ารบกวนด้วยนะคะนุกปายเดี๋ยวขออนุญาตดิวดิวไว้คือจริงๆแล้วอ่ะมีคือบ้านเรามันก็มีที่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็มันก็สามารถ
อากาศเย็นช่วงนั้น
ใช่มันก็สามารถที่จะจัดเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็น music festival ได้อันนี้ก็ดำเนินการอยู่เป็นที่ของพ่อเรานี่แหละอะไรเงี้ยก็ไปปีนี้ก็น่า
จริงๆเราอยากจัดที่อื่นไหมเอาจริงๆอ่ะ
จริงๆก็อยากจัดที่อื่นก็อยากจัดเขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยเออแต่มันมีคนบางคนเนี่ยป้าป้าขอรับกรรมสิทธิ์ในการที่จอดรถนะเออจะเก็บตังค์ที่จอดรถ
ที่จอดรถให้เรา
เก็บคันละยี่สิบแล้วเหรอ
เออสองพันคันปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
เออ
เออที่จอดรถ
ใช่
ก็ขอประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งคู่นะครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมดสี่คนค่ะนั่นก็คือลุงลงนะคะพี่เจเน็ตเขียวแล้วก็ป้ายปายแล้วก็มาย่าค่ะ
ครับผมอ่ะศึกข้อหน้านะครับคุณผู้ชมจะดีหรือร้ายสักครู่ครับ ราศีใดในช่วงนี้ใช้เงินพื้นตบ
ครั้งที่แล้วผมมาผมยังบอกว่าเป็นหนี้หลายสิบล้านอ่ะนี่ผมมาอัปเดตว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ใจดีใจอ่อนเวลาไปกับเพื่อนถ้าสมมติไปแบบ hang out อะไรอย่างเงี้ยเราตื่นมาทีเงินหายบัญชีไปแบบ
จริงป่ะ
หากเธอมีเงินสองพันและเธอนั้นไม่คิดขโมยของกันพรุ่งนี้สายๆก็มา
หากเราต้องถูกฟัน
แน่
จะเป็นด้วยเหตุใด อยากให้เธอสักที อยากให้ฟรีเรื่อยไป